สร้างตัวละครนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ชื่อละครเรานะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วก็รอครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ว่าในโหมดออนไลน์มันประมาณไหน แล้วก็ โอเคครับ วันนี้นี่นะครับ ผม จะมา cast เกมนะครับ GTA V นะครับ โอเคครับ วันนี้ มีเกมนะครับ ทาง Epic Game นะครับ ได้แจกนะครับ จี ที เอ ห้า นะครับ ออนไลน์นะครับ ฟรีนะครับ โหลดได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะ จนถึงวันที่ โหลดได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แล้วก็จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คือ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับ โอเค ปิดเพลงก่อน ก็ผมจะมาเล่นโชว์นะครับ สำหรับ จี ที เอ นะครับ ห้า ว่า ภาพหรืออะไรต่างๆ นานานะครับ ที่ในเกมได้อันนี้จะปกติหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ในโหมดออนไลน์นะครับ ซึ่ง ตอนแรกอะเราจะต้องเล่น ไอ Story Mode ก่อนนะครับ ให้ได้บ้านแฟรงกี้ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาในโหมดนี้ได้ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องงงนะว่าเกมเป็นไรหรือเปล่า มันต้องเล่นให้ได้บ้านก่อนนะครับ ถึงจะสามารถที่จะวิธีการเข้าเล่นออนไลน์ก็คือ อี เอส ซี ครับ แล้วก็ กดไปที่ออนไลน์ แล้วก็ไปที่ แล้วก็จะมีคำว่า Play จี ที เอ Online นะครับ แล้วก็กด Solo นะครับ นะครับ เพื่อจะเข้ามาจอยเซิร์ฟนะ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ สำหรับการเข้านะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิว map นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวผมจะไปหาปืนใช้ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็ ส่วนใครที่ยังไม่มี Rockstar นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ทิ้งลิงก์นะ เพราะว่าตอนเข้าเกมต้องจอยกับ Rockstar นะครับ ต้องล็อกอิน Rockstar เข้าเกมนะครับ ถึงจะเข้าได้ ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์สมัครนะครับ ใต้คลิปนะครับ ก็ใครยังไม่มีก็ไปสมัครกันก่อนนะครับ ก่อนจะเข้ามาเล่นนะ ส่วนใครอยากได้ลิงก์โหลดก็เดี๋ยวทิ้งไว้เหมือน แจกสวยๆเลย แท็ก ไม่น่าแท็กนะ อยากได้เป็นปืน อยากเป็นปืนอะไรดีว่า โอเค ไม่ดี ผมจะเป็นโม่อีกกระบอกแล้วกันโอเค โอเค ผมได้มาแล้วนะครับ อุ้ยติดดาวเลย ก็ ก็คือในแมปเนี่ย ก็จะมีเป็นนะครับร้านเสื้อผ้า แล้วก็จะมี อะไรอีกอะ ร้านซ่อมรถ แล้วก็ ตอนนี้ตำรวจมาอย่าเพิ่งใจเย็น โอเค เดี๋ยวขอหนีตำรวจก่อนนะครับ ส่วนเกมก็เล่นได้ปกตินะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าสมมติสมัคร Rockstar แล้วไม่น่ามีปัญหานะครับ สำหรับเกมนะ แล้วก็ถ้าใคร คือถ้าใครจะเล่นด้วยก็ได้นะครับ ผมเล่นได้ได้อยู่ละ ก็คือ แล้วก็ FiveM ก็สามารถเล่นได้นะครับ น่าจะเล่นได้นะ ไม่น่ามีปัญหา จี ที เอ ออนไลน์แล้วก็ พอเข้าปุ๊บใช่ไหม ถ้าอยากอันนี้เล่นเซิร์ฟเวอร์ก็ไปโหลด FiveM มา ถ้านี่ถ้าอยากเดี๋ยวผมลิงก์ทิ้งลิงก์ FiveM ให้ด้วยละ โหลด FiveM นะครับ เดี๋ยวทิ้งให้ด้วย สำหรับใครอยากเล่นออนไลน์หรือ roleplay ครับ ก็
Hi there, this is Bryony from Alan Jerome Productions.
ก็สามารถที่จะ โหลด
I was, uh,
โหลด FiveM แล้วก็จอยเซิร์ฟได้เลยนะครับ ในเกมก็ไหลลื่นนะครับ ปกติเลยครับออนไลน์นะ แต่หลายความไหลลื่นนี่ก็อยู่ที่สเปคคอมด้วยแหละครับ บางคนก็อาจจะ lag หรือเปล่า นะ โอเค ตอนนี้ก็สามดาวแล้วน่ะ ไว้มาไม่ได้กลัวอยู่ละตำรวจ มันได้กลัวอยู่ละตำรวจอะสามดาวแล้วหนียากแล้วด้วย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาสักสี่ดาวเลยแล้วกัน โอ้ โห ตำรวจไล่ เดี๋ยวผมจะไปร้านแต่งสีนะครับ โห ตำรวจไล่ไม่หยุด ชิบหายละ มาแคสเกมกูต้องมาหนีตำรวจอีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยแล้วมั้งจังหวะเนี้ย แล้วก็ภารกิจนะครับ โอเค เดี๋ยวผม โอ้ อธิบายยังไงวะเนี่ย โอเค เลือก ผมว่ารอดแล้วนะ ผมเริ่มรอดแล้ว อย่างนี้ผมว่ารอดแล้วนะ ใกล้ละ ใกล้รอดละ ไม่น่า ไม่น่าห้าวเลย ตำรวจไล่เลย โก โอเคครับ อุ้ย โอเคครับ ก็ สำหรับเกมนะครับ เกม จี ที เอ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่า เพราะว่าผมตายละ ผมตายแล้วนะครับ ในแมปก็ ตัวเอ็นนี่คือภารกิจนะครับ ก็สามารถไปทำได้นะครับ แต่ผมคงไม่ทำให้ดูหรอก เพราะว่ามันนาน แล้วก็จะมีบ้านนะครับ บ้านก็ หาหาดูเอาแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าใครอย่าลืมนะครับ ใต้คลิปนะครับ ไปหาโหลดกันได้ โอเค นะครับ ใต้คลิปนะ ไฟเอ็มด้วยนะครับ ทิ้งไว้หมดเลย สามารถหาโหลดกันได้ โอเค ก็วันนี้บาย บายบายทุกคน